สวัสดีครับก็อยู่กับช่องของพีทพาชมรถยนต์มือสองอีกเช่นเคยนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับสวัสดีขอให้ทุกท่าน เฮงๆรวยๆในปีใหม่นี้นะครับวันนี้ก็เอารถกระบะแค็ป แครี่บอย ของ Toyota Hilux Revo นะครับสองรุ่นนะครับพี่น้อง นะแฝดพี่แฝดแฝดน้องนะครับ ปี สองพันสิบหก กับ ปี สองพันสิบแปด นะครับก็คือหน้าหล่อกับ หน้าแรกนะครับ มา รีวิวให้กับ เอฟ ซี นะครับว่า ชอบแบบไหนกันนะครับก็เลือกอย่างที่เราชอบนะครับเผื่อใครหาอยู่นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นมาดูน้องนะครับมาดูตัวน้องก่อนนะครับตัวนี้เป็น สองจุดสี่ อี นะครับเป็นตัว Prerunner นะครับกระบะแคปมีหลังคาแครี่บอย นะเกียร์ออโต้นะครับทั้งสองคันนี้นะครับนำเรียนไปเกียร์ออโต้นะครับ นะเครื่อง สองจุดสี่ ขับสอง ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้ยอดจัดก็ได้เต็มๆนะนะครับออกรถก็ฟรีดาวได้นะครับบางคนถามว่าดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ ก็คือ เงินดาวเงินผ่อนเนี่ยตัดแสนละ สองพัน นะครับ ก็คือผ่อนเรทผ่อนเนี่ยแสนละ สองพัน ดาวก็ตัดออกแสนละ สองพัน นะครับง่ายๆคร่าวๆก่อนบวกลบไม่เยอะนะครับ ก็แจ้งให้เป็น guideline นะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆค่อยคิดกันแบบเป๊ะๆก็ ค่อยนั่งคิดกันตามเรทเครดิตของลูกค้านะฮะ นะ หน้าหล่อนะครับตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะฮะจะได้กระจังหน้าแบบ เป็นโครเมียมตัดดำนะครับเป็นดำเงาหรือดำเป็นโนแบ็กนะครับ นะแตกต่างกันตรงนี้เองนะครับในส่วนของล้อเป็นล้อแม็กนะครับติดรถมานะครับ เป็นสเปคของเขาอยู่แล้วกระจกโครเมียมนะครับก็จะไล่ตั้งแต่โครเมียมด้านหน้านะครับตกแต่งโครเมียมเลยไปจนถึงมือเปิดนะครับเป็น cab cab แบบ open cab นะฮะแล้วก็ เป็นหลังคาแครี่บอยนะฮะเป็นหลังคาแครี่บอย Prerunner นะฮะ นะแครี่บอยแบบเข้ารูปนะครับ นะแบบสวยเลยนะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ สองจุดสี่ อี เกียร์ออโต้นะครับ ทั้งสองคันนะ คันนี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะในส่วนของตัวปี สองพันสิบหก เนี่ยก็ สองจุดสี่ อี เหมือนกันนะครับเกียร์ออโต้เหมือนกันหลังคาแคลิบอยเหมือนกันก็คือหลังคาแคลิบอย เนี่ย รุ่นเดียวกันเป๊ะเลย นะฮะตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะครับเปิดราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ นะปี สองพันสิบแปด ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบหก สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ นะทั้งสองคันนี้เป็นแฝดกันนะครับแฝดแฝดพี่แฝดน้องนะฮะ ตัวพี่นี่ราคาถูกกว่า นะครับ ตัวพี่ราคาถูกกว่าหน้านี้นะครับ นะ เรทผ่อนก็อยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับต่างกันนิดหน่อยถ้ามีดาวก็ตัดลงไปอย่างที่ผมบอกนะภาษีพรบต่อให้หกห้านะครับสเปคแม็กเหมือนกันนะครับล้อแม็กลายเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับภายในนะมาดูภายใน ภายในสเปคเดียวกันนะครับ นะตัว E มันก็จะได้มัลติฟังชันที่พวงมาลัยหุ้มยูริเทนนะครับตัวนี้ นะเกียร์ออโต้เหมือนกัน นะฮะ ครับ ภายในนะครับก็จะเป็นเบาะผ้า นะด้านหน้านะเบาะคนขับเบาะคน ข้างนี่ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับแต่สะอาดนะนะครับสะอาดเลยนะครับ นะแอร์แบ็กเนี่ย ได้มาสามตำแหน่งนะครับรุ่นนี้แล้วก็จะมีบล็อกตรงนี้ไว้ใส่ของแช่พวกอ่าไม่ไม่ได้ไม่ใช่แช่นะครับอาจจะวางพวกน้ำดื่มน้ำอะไรที่ต้องการ รักษาอุณหภูมิความเย็นความช่องแอร์มันจะเปิดไป มันจะไปไปใส่ให้เกิดความเย็นได้นะครับ ที่เก็บของพวกนี้นะครับก็ขนาดใหญ่อันนี้คือ พวกเล่มคู่มือคู่มืออยู่ครบนะ นะครับ ที่นี่นะนะครับ รถใช้งาน นะฮะสะอาดเลยไม่ไม่ไม่โทรมนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีโหมด Eco Mode Power Mode นะครับ พวกนี้เออเป็นฟังก์ชันการใช้งานของเครื่องปรับอากาศพวกแอร์พวกอะไรของเหลวน้ำมันเครื่องถ่ายให้เรียบร้อยนะฮะ วันนี้นะครับไม่ห่วงเลย ด้านหลังเป็นเบาะแคปเป็นทำเป็นอ่าห้าสิบห้าสิบให้ ทำหุ้มหนังนะฮะ entertain ได้นะครับเครื่องเสียงเครื่องเล่น นะอเนกประสงค์เพราะมันเป็น Carryboy นะฮะมันเป็น Carryboy แล้วก็เป็น Open Cab ได้ด้วยนะฮะ ก็คือคันเดียวจบนะถ้าพูดตามหลักนะครับ นะตัวนี้เป็นตัว Prerunner ด้วยนะฮะ อ่ะภายในตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนะเหมือนกัน นะนี่ดูยางดูแม็กนะครับ ดอกยางยังลึกเลยนะฮะดอกยางลึกมาก คือใช้กันยาวๆนะของกุดเยียนะครับตัวนี้ของ Bridgestone นะฮะ นะก็ มาตรฐานอยู่แล้วนะครับพวกนี้ นะครับ ฟิล์มทั้งสองคันติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นะตัวนี้เป็น สาม เอ็ม นะครับ นี่ มาดูคันน้องนะ ตัวนี้ตัวหน้า สิบแปด นะครับปีพศสองพันสิบแปดนะเหมือนกันครับ ออปชั่น ออปชั่นเหมือนกันนะ ออปชั่นเหมือนกัน คู่มือเล่มนะครับอยู่ครบ นะแอร์แบ็กสามจุดนะครับของเหลวถ่ายให้น้ำมันเครื่องนะครับ หลังคาสะอาดๆนะครับเบาะหลังเป็น Open Cab นะตัวนี้เป็น ท่อนเดียวนะฮะแต่หุ้มหนังให้นะฮะ เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบ นะ ปกตินะครับประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็ระบายอากาศได้ด้วยนะครับกระจกหลังก็เปิดได้นะ อาจจะเป็นรุ่นเดียวแหละนะครับที่เปิด ตอนนี้ ที่ทำเปิดได้ก็คือระบายอากาศได้ด้วยนะ กระจกหลัง ของ รีโว่ นะครับ Open Cab มีหลังคาแคลิบอยก็อย่างที่ผมบอกนะครับทั้งสองคันนี่อยู่ที่ว่าชอบรุ่นไหน หน้าไหนนะครับตัวนี้ก็ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ก็ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ นะออปชั่นเหมือนกันเป๊ะเลย แตกต่างกันที่หน้านะครับเครื่องเดียวกันนะครับแรงม้าเดียวกัน นะสองคันนี้ใครชอบรุ่นไหนใครชอบ ราคาไหนก็ น่าสนใจทั้งสองคันนะครับเป็นรถอเนกประสงค์ได้ทั้งสองคันเลย นะฮะภาษีต่อปีหนึ่งก็พันกว่าบาทนะครับไม่ไม่แพงนะฮะ ต่อภาษีก็ไม่แพง ใช้งานก็ได้คุ้มๆนะครับทั้งสองคันเป็นรุ่น E แล้วนะครับออปชันนี้ค่อนข้างที่จะเพียงพอและต่อการใช้งานแสงแดดมันจ้าหน่อยนะครับสีอาจจะไม่สวยแต่ถ้ามองมาดูตัวจริงที่สวยแน่นอนนะครับถ้าไม่ตรงปกนะครับไม่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องจองเลยนะครับ นะถ้าจองมาก็คืนเงินจองนะครับถ้ามาดูแล้วไม่ตรงปกนะครับ ทั้งสองคันนี้ผมการันตีว่าตรงปกแน่นอนนะครับใครสนใจนะครับเบอร์เดิมนะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้านะครับโทรเข้ามาสอบถามกัน นะฮะผมยินดีให้คำปรึกษาได้นะครับอะไรที่ตอบได้ก็หาตอบอะไรที่ตอบไม่ได้ก็จะไปหาคำตอบมาให้จนได้นะครับ นะปรึกษาได้ไม่ต้องอายนะครับ นะผมดีใจที่ได้ส่งมอบรถสวยๆให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสสวัสดีปีเก่า และก็สวัสดีปีใหม่ไปพร้อมๆกันนะครับกับคลิปนี้นะ แล้วพบกันใหม่ ปีสองห้าหกห้านะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ